ณวันนั้นนะผมไปเที่ยวพูดให้ใครต่อใครฟังนะทั้งเวทีผมบอกกปปสทำอย่างนี้ไม่ถูกนะผมพูดว่าไอ้ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเนี่ยมันไม่จริงมันทำไม่ได้ก็ไม่มีใครฟังผมนะทุกคนก็เชียร์กำนันโอเป็นฮีโร่นะพอต่อมาก็จะเห็นว่าลุงกำนันเนี่ย บอกไม่เล่นการเมืองแล้วอุ้ยจะเป็นคนแก่จะกลับสุราษฎร์นะไปบวชเป็นพระบ้างละ ท้ายสุดก็วนเวียนอยู่กับการเมืองนี่แหละ ใช่ไหม เป็นที่ปรึกษา แต่ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคจริงก็อยู่เบื้องหลังนั่นแหละจะให้ใครเป็นรัฐมนตรีส่งใครขึ้นเป็นรัฐมนตรีก็สุเทพทั้งนั้น ถามว่าความใกล้ชิดของสุเทพกับทหารก็ยังมีอยู่ ถามว่าบทบาทบารมีในทางการเมืองก็ยังมีอยู่คุณสุเทพไม่ได้ทำอย่างที่คุณสุเทพรับปากไว้ก็เท่ากับคุณสุเทพเนี่ยหลอกชาวบ้านในวันนั้นให้ออกมามวลมหาประชาชนออกมาแต่ว่าผมพูดไปก็จะหาว่าผมเนี่ย ซ้ำเติมคนติดคุก <laughs> ศาลลงโทษไปก็โอเคคุณสุเทพก็สู้ตามกระบวนการไป นะครับถามว่าที่ผมพูดเนี่ยเหตุที่ผมพูดก็เพราะว่าวันนั้นน่ะ มันคลิกเดียว ถ้าสุเทพยอม จบแค่เลือกตั้ง
ชัดเลยนะครับ ผมไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อแน่นอน เพราะการสืบทอด
ชัดไหมฮะ ถ้าไม่ชัดเอาให้ชัดแบบนี้คุณผู้ชมครับ หลังคลิปนี้เผยแพร่ไปปุ๊บนายสุเทพขึ้นเวทีปราศัยที่พังงาซัดกลับทันที ไม่อยู่กับพลเอกประยุทธ์เลือกข้างนายทักษิณชินวัตรใช่หรือไม่และทวงบุญคุณด้วยฟังเสียงครับ
แต่ผมบอกกับพี่น้องตรงๆผมนี่เป็นคนทำให้อภิสิทธิ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าไม่ใช่เพราะผมนี่ผมไม่รู้ว่าชาติหน้ามันจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่นี่แลกกันตรงๆนี่ครับผมก็ คงใจ อยากจะถามอภิสิทธิ์ว่าตกลงอภิสิทธิ์ยื่นข้างเดียวกับทักษิณเต็มตัวเลยใช่ไหม นี่แสดงว่าถ้าฝ่ายทักษิณเทคะแนนให้อภิสิทธิ์เป็นนายกเอาทันทีใช่ไหม อ๋อไม่เป็นแล้วไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งอีกแล้วไม่กลับไปบนถนนการเมืองอย่างเดิมแล้วพอแล้ว
ไม่เล่นการเมืองแล้วอ่ะ
นี่ก็ไม่ได้เล่นเองเลย ช่วยให้คนอย่างป้านี่มีพรรคการเมืองของตัวเอง ไม่งั้นก็อยู่อย่างนี้ทั้งปีทั้งชาติ
ตายแล้วไม่ห่มผ้าเหลืองมาเข้าวันนี้นึกว่าบวชไม่สึกตายแล้วเลี้ยงตกใจหมดเลยไหนบวชไม่สึกแต่บอกไม่เล่นการเมืองโอ้นี่ประชาชนโง่นะคะโง่กินข้าวไม่ได้กินหญ้ากับประชาชนน่ะช่วยด้วย ไปได้แล้ว
ไม่คิดกลับไปสู่ภาคพรรคการเมืองอีกแล้ว คือผมไม่กลับพรรคประชาธิปัตย์แน่นอน แล้วก็ไม่ไปตั้งพรรคการเมืองใหม่แน่นอน